สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ อาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ผมก็ ไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นนะครับเที่ยวกรุงเทพ แล้วก็ไปติดตาม ครับ พี่สุรนันท์เวชชาชีวะนะครับรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย ผมก็ได้ใช้กล้อง GoPro 9 นะครับ ที่ได้มาใหม่เนี่ยลองเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ผมก็อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับมุ่งหน้าจะไปถนนเอกชัย อยู่ในช่วงที่จะถึง จรัญสนิทวงศ์แล้วผมขี่ด้านนอกนะครับ ผมว่ากล้อง GoPro เนี่ยเหน็บไว้ตรง เป้นะครับด้านหน้า รถที่ขี่ก็เป็นรถ Yamaha XSR 155 นะครับ ตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ 88 นะครับ 89 90 นะครับซึ่ง กล้อง GoPro เนี่ย ถ้าใครตัดต่อแอป Google ไม่ใช่ Google นะครับ GoPro Quick เนี่ย ก็จะสามารถใส่ความเร็วได้ แล้วในตัวกล้องก็จะมี GPS ด้วยนะครับ ผมก็ บิดไปเรื่อยนะครับนี่ก็จะถึงจรัญสนิทวงศ์13 แล้ว ก็เป็นการถือโอกาสบันทึกประวัติศาสตร์บ้านเมืองไว้ด้วยนะครับไม่รู้อีก100 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง ผมก็บิดมาเรื่อยๆนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์มันก็สนุกดีนะครับ ความเร็วที่บนรถบอก 92 อันนี้ 85 มุ่งหน้าทางใต้นะครับ อันนี้เข้าใจว่าผ่านนิติบัณฑิตยสภานะ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับก็จะมุ่งหน้าไปนู่นนะครับ ศูนย์ประสานงานพรรคสร้างอนาคตไทยเขตบางแคครับ ตรงนี้ก็นี่ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะออกไปจรัญสนิทวงศ์ได้นะครับ แต่ถ้าสุดถนนเล่มเส้นนี้ก็จะพระราม 2นะครับมุ่งหน้าตรงนี้ก็ทำความเร็วเพิ่มขึ้น เส้นเนี่ยเขาไม่ให้เรา เข้าไปวิ่งตรงเส้นตรงกลางนะครับที่ถือว่าเป็นทางด่วนผมก็ ขี่เลาะด้านข้างๆไปนะครับ ก็ดีใจนะครับได้ ทดสอบทำกล้อง GoPro เพราะว่ามีความฝันว่า เวลาเราขับรถออกไปเนี่ยเราจะได้บันทึกภาพให้ แฟนรายการได้รับชมด้วยนะครับ ก็เส้นนี้ จะไป ขนานสุดตรงกับ เขาเรียกไอ้ เดอะมอลล์บางแค ในความเร็วเริ่มขึ้นนี้ถ้าแยกตรงนี้ก็ไปจรัญ13นะครับสองข้างทางก็เป็น เต็นท์รถเยอะนะครับ ถ้ากลับรถย้อนกลับไป ทางเหนือเนี่ยก็จะนู่นนะครับไปอำเภอบางใหญ่ สามารถออกไปทางสุพรรณบุรีได้บางปะอินได้นะครับ เห็นไหมเห็นป้ายบางแคละจะไปนครปฐมก็ได้นะครับ เส้นนี้ ก็มีปั๊มปตท. สถานีน้ำ เต็นท์รถมือสองเยอะมากครับแถวนี้ นี่ฮะถ้าจะไปบางบัวทองก็ต้องกลับรถนี่ฮะเส้นทางกลับรถ กล้องก็ดูนิ่งมากเลยนะครับโอ้ผมถูกใจมาก เวลาทีนี้ไปไหนก็จะได้เวลาฝนตกหรือว่ารถติดเนี่ยก็จะได้ให้แฟนรายการได้ชมขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ